ขออีกนิดนึงก็แล้วกัน
ลูกค้าอยากครับลูกค้าอยากครับลูกค้าอยากครับ
เอาโต๊ะนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับครับเดี๋ยวตักอาหารได้เลยนะครับ
ค่ะ
ปัง ครับผมตามมาแล้วครับผม ครับผม
น้องคะน้องคะ
ครับครับครับ
พี่ขอชาร์จแบตได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผม
ค่ะ
ครับได้ตามสบายเลยนะครับผม
ค่ะ
มา
ชาร์จโน้ตบุ๊กด้วยละกัน เผื่อ ได้ไปทำงานอยู่ข้างนอก โทรศัพท์แบตก็จะหมด โทรศัพท์ด้วยแล้วกันเนาะ iPad ด้วยก็ได้ จะชาร์จ iPad ไหนสายชาร์จเอ่ย power bank ด้วยแล้วกัน เผื่อแบตโทรศัพท์หมดก็ยังมี power bank ขอชาร์จถ่านสำรองด้วยนะ เผื่อฉุกเฉินอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ ลำโพงบลูทูธด้วยละกัน ตักอาหารกินได้ น้ำจิ้มเขาแซ่บจริงๆเลย อร่อย
ปัง ลูกค้าครับลูกค้าครับ พอดีลูกค้าพอจะถอดปลั๊กออกสักสองปลั๊กได้ไหมครับพอดีเมื่อกี้ไฟมันตกครับผม
อ๋อสองอันนะคะ
ครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะขอโทษทีนะคะ
ครับผมครับผมครับ
ไม่ชาร์จหรอ แต่มันใกล้จะเต็มแล้วนะ ขออีกนิดนึงก็แล้วกัน
ลูกค้าอยากครับลูกค้าอยากครับลูกค้าอยากครับ